หลบโชว์ไปหนึ่งแล้วก็ซัดปากเข้าไปนายโยกนายโยก อืมอืมอุ้ยโอ้โหได้ไงอ่ะอุ้ยการหลบจังหวะนี้ลูกสวยมากลูกพ่อไอ้ลูกพ่อไอ้ลูกพ่อ
ผมต่อยเพื่อนทุกวัน
โอ้ยเอาต่อยในเกม
ต่อยชีวิตจริงครับ
เอา คลิปนี้สนับสนุนโดย Edit เหมยชอบร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคุ้มจาก TikTok ที่มีบริการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบริการ
การเติม Robux โหลด
อ้าว
game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ จำหน่าย ไอ ดี Roblox และ item code ทั้ง map Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Adventure และ
เฮ้ย
map อื่นๆใครอยากได้ของโหดๆแต่ไม่มีเวลาฟาร์ม
โห
ไปที่ Edit เหมยช็อปเลยสะดวกปลอดภัย
เฮ้ย
ถูกใจทุกบริการ
เอาขอพูดบ้างสิ
<laughs>
โอเคครับตอนนี้โหมด Ranking เปิดแล้วนะครับสำหรับ map เอ่อ Untitled Boxing นะครับเขาเปิดโหมดใหม่มาเป็นโหมด Ranking นะครับผมสำหรับคนที่มี เค โอ ตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับสามารถลง rank ได้ซึ่งตอนนี้พ่อขาดอีกแค่
ห้า
อ๋ออีกห้านะเพราะตอนนี้มันสามสิบห้าแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บ เค โอ ให้ครบแล้วเราไปลง rank กันดีกว่าแล้วสไตล์ที่พ่อใช้ตอนนี้ก็เป็นเอ่อ basic
Basic นี่เป็นสไตล์ที่โหดที่สุดในเกมนะพ่อรู้ไหม
จริงเหรอ
สลักเกอร์ วูฟ อิปโป เฮโล ลูกอันเทให้กับ Basic ครับพ่อ
พูดจริงปะเนี่ย
ผมพูดจริงครับ
งั้นขึ้นเวทีเลยพ่อจะจัดการลูกเอง เอาละครับมาแล้วครับสำหรับศึกสายเลือดอีกรอบหนึ่งครับผมเรื่องการตบตีลูกนี่เป็นเรื่องถนัดของพ่อเองนี่ นี่ นี่ เออ เอ้ย เออ เอ้ยโอ้โหล่วงจุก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 ไหมครับลูก
จุกจุกอยู่ครับ ผมไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ครับ
อืม
ทุกอย่างมันต้องพยายาม
อุ้ยโหหน้าหงายเลยเพราะว่าแมปนี้โคตรมันเลยเนาะ
มันมากเลยพ่อ
แมปต่อยมวยที่มาแรงมากๆและโดนอันติหรือเปล่าครับโดนแล้วบล็อกทันครับโอ้โหสุดยอดจริงๆผู้ชายคนนี้เออลอตเตอรี่ไม่จ้าลอตเตอรี่
ต้น
เออแล้วหลบแล้วสวนทันทีครับโอ้โหรีบอลน่าจะตกใจกับบัตรนี้และนี่คือการอัปเปอร์คัตและต่อยขวาเข้าไปซ้ำไม่หลบทันเหรอครับ
เอ้ย
อู้เออ
มันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วน้อง
ไอ้น้อง <laughs> อันแน่นี่ครับหลบหลบหมัดฮุกนี่หน้าที่พ่ออยู่แล้ว อันแน่หลบอีกแล้วหลบอีกแล้วโอ้โหลูกชาย ศึกนี้มันศึกศักดิ์ศรีว่าขอตังค์นะสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ไหนดูซิพ่อสามารถลงแรงได้ยังเนี่ยมันบอกว่า
นกยาวหนึ่งหกแปด
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> นกดาวหนึ่งหกแปด
ตีน้อยเป็นแปลก
เฮ้ยเฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
ดูหนังกับแม่ครับ
อ๋อตีน้อยแปดแปดแปดเหรอ น็อกดาวหนึ่งหกแปด
ตีน้อยเป็นแปลก
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันไม่ดีลูก อุ้ยเอาต่อยถึงได้ไง
ผมโปครับ
เฮ้ยโปเหรอ
จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท ปึ้ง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 
อะไรเดี๋ยว ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะอุ้ย ลอตเตอรี
โอ้ย่ ยนสวน
เอ้ย
อุ้ย
ขวาไปทีหนึ่ง ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
พี่คนสวย
คนรัวจัด
ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก
อืม
สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
อือ
ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
โอ้โห
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
โอ้โห
เคาน์เตอร์
อันแน่ยับหน้าไปทีนึง
ไอ้น้อง ไอ้น้อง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 
เออเออเอออุ้ยโอ้โห
ไอ้น้องไอ้น้อง
เออ
ไอ้น้อง ไอ้น้อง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 
นิดเดียว
พ่อจะพูดว่าไอ้น้องตอนที่พ่อชนะผมใช่ไหม ไอ้น้องฮะ
เออไอ้ลูกไอ้ลูกชาย โอ้โห เอาละครับตอนนี้พ่อก็เก็บ เค โอ ได้ถึงเออเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดแล้วเออสามารถลง ranking mode ได้แล้วนะครับพอลง rank mode ได้แล้ว
ครับอุ้ยดีใจด้วยครับ
ดีใจจริงปะเนี่ยพ่อจะเอาสไตล์อะไรไปลงดีครับ
เบสิกสิครับ
ใครเขาต่อยกันเสียงดังมากเลยเฮ้ยน้อง
วง
เฮ้ยน้องคู่นี้เบาๆหน่อยน้องพี่คุยธุระกับลูกอยู่อย่าพี่ต้องขึ้นไปนะโอ้
เก่งจังครับ
<laughs> เก่งจังครับ มา โอ้โห แล้วดนตรีอย่างขลังอะครับแล้วมีภาพบรรยากาศของนักสู้จากก้าวแรกสู่สังเวียนอยู่ด้านหลังเข้าไปเลยแล้วกันเฮ้ยรีบอลพ่อเจอแล้วศึกแรกของ ranking ของพ่อวิลเวทีเฟี้ยวจัดพ่อต่อยกับใครเนี่ย ดี ซี เจมส์ สไตล์โกดน็อกเอามาแล้วทั้งหมดฮะ โอ้แล้วรีบอล RON B เดินขึ้นมาแบบนี้ครับ และเจมส์ซีเดินมา เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ยเขามาในสไตล์อะไรอะโกดเหรอ
โค้ดครับเขาต่อยเร็วมากเลยนะโค้ดอะ
อู้หลบยากมากเลยอะ อู้จะไหวไหมเนี่ยไอ้นี่มันเก่งนะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโดน โอ้โหเต็มเต็มหน้ามึนมึนแล้วยังไง Goodbye โอ้โหยังเถื่อน
พ่อโดนอันติโค้ดเข้าแล้ว
ใช่ครับโอ้โหไอ้นี่มันตึงมากเลยอะแล้วสไตล์มันแบบแปลกมากสไตล์ใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เราเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งครับเอ้ยไม่ใช่ดิเขานำอยู่สองหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยมันว่ะเอาละว่ะลงแรงครั้งแรกพี่บอลขอกำลังใจให้พ่อหน่อยครับ ขอกำลังใจหน่อยครับลูกเออ เอ้ยเอาไปก่อน เฮ้ย โอ้โหเกือบ เฮ้ยโอ้เหลือนิดเดียวเองทำไงดีทำไงดีทำไงดี ลงแรงครั้งแรก อ่าเรียบร้อยพอแพ้ว่ะ ว้า พี่บอยครับพ่อเจอกับ นักสู้ตัวฉกาจ
พ่อแพ้เหรอ
ใช่ครับ
ผมชนะ
เฮ้ยตึงจัด
เจอหมัดคอสวรรค์ตึงๆอ่ะแพ้เลยอ่ะลงไปนอนกองกับพื้นเลยอ่ะ
โอ้โหเฟี้ยวจัดอย่างนี้พ่อต้องไปหาสุ่มสไตล์มาเล่นบ้างแล้วครับแป๊บหนึ่งนะ
พ่อดูนี่นะผมจะตบไอ้คนหัวโตคนเนี้ย
เฮ้ยรีบอลรีบอลต่อยกับใครอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ครับ
ไม่มีหัวโตจังอ่ะ <laughs> รีบอล รีบอลต่อยกับใครน่ะโอ้ยเอาหน่อยครับลูกเอาหน่อยครับสู้ๆครับหัวโตหัวเบ้อเริ่มเลย พ่อไม่ซื้อหรอกครับห้า spin อ่ะพ่อซื้อห้าสิบ spin
อู้
อู้อะไร
ซื้อ Robux ให้ผมหน่อยครับพี่สุด รอ
อ๋อนี่ขอ Robux เหรอ
ครับ
นี่เห็นเป็นลูกนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อเติมให้แล้วกันเดี๋ยวขอพ่อก่อน้
เย
อ้อนพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อพ่อเติมให้อ่ะอ้อนพ่อก่อนแล้ว
พ่อสุดหล่อครับซื้อ Robux ให้ผมหน่อยได้ไหมครับสี่ร้อย Robux เองครับนะ ซื้อให้หน่อยได้ไหมครับคุณพ่อ
โอ้โหมาองมาอ้อนซื้อไปแล้วลูกจะเป็นเด็กดีไหมนะ
เป็นครับ
โอ้เป็นด้วยเหรอ โอเคงั้นพ่อสุ่มต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อเติมให้นะครับถ้าเป็นเด็กดีขนาดนั้นแล้วก็เอาละไปเลยครับกับการการันตีดูซิว่าจะได้อะไรอะไร เอายังเหรอยังเหรอยังไม่การันตีเหรอโอ้โหแต่รอบนี้การันตีใช่ไหมมามาขอฮอกเถอะฮอกเท่สุดแล้วขอร้องขอร้องเลยขอร้องเฮ้ยพี่บอลได้ฮอกจริงๆด้วย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วดูแขนมันแกว่งสิครับเท่จัดเพราะว่าพอพร้อมที่จะเป็นนักมวยมืออาชีพแล้วอ่ะแต่ว่ามันเหลือสี่สิบแปด spin นะดิ
ไว้สุ่มใหม่คราวหน้าครับ
อ๋อเอาฮอกไปใช้งานกันเนาะ
ครับ
พี่บอลพอได้แล้วครับลูกชาย
ใช้ให้ดูหน่อยครับ
อันนี้เป็นไงเฮ้ยรีบอลเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
โคตรเฟี้ยวเลยครับสุดหล่อ
ก็เฟี้ยวไอ้ แกเฟี้ยวจัดอาจารย์ไอ้ไอ้ไอ้พอแล้วมั้งเหนื่อย เอาละครับมาครับผมได้เวลาลองสไตล์ใหม่ที่เพิ่งสุ่มได้กับสไตล์ฮอกสุดเท่ ต่อยมาเลยครับน้องชาย อันนั้นเดี๋ยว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  เป็นชุดนี่เป็นไงไงเฟี้ยวอ่ะ
มัน สไตล์นี้จะมีความแรงด้านการเคาน์เตอร์เป็นพิเศษครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
ถ้าผมต่อยมาเลยพ่อหลบได้อยู่แล้วลูกชายอันแน่แน่ไอ้ยังไงยังไง เอ้ยแน่แน่เออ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 โอ้โหชอบจัดเท่จัดโอ้โหพ่อเฟียวปะครับพ่อเฟียวปะครับ
เฟี้ยวครับ
พ่อเฟียวไหมครับพ่อเฟียวอุ้ยเคาน์เตอร์แรงจริง
สไตล์นี้ให้เน้นเคาน์เตอร์เป็นพิเศษครับ
ผมพ่อชอบเคาน์เตอร์อยู่แล้วดิ อันแน่แน่นี่ไงครับเคาน์เตอร์เป็นพิเศษโอ้ยเอา อันแน่เออ
เอาใต้อินสตริงเหรอพ่อ
อันแน่แน่เออเออ อันแน่แน่เออโอ้ย อันแน
อุ้ย่
เออ
หาที่สังเกต
อันแน่ <laughs> อันนั้น สไตล์นี้มันดีว่ะ <laughs> เท่ไหมครับ
เท่ครับ
อืมเท่ใช่ไหม
ตอนตอนที่พ่อต่อยผมนี่คือแบบหลบรัวๆคือเพลงนี้เข้ามาในหัวเลยครับ
เพลงอะไร
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อืมเก่าเชีย
แล้วผมก็ตายจริง
มันได้เวลาที่พ่อจะลงแร่งแล้วอ่ะลูกลงแร่งอ่ะพ่อขอเอาไปลงแร่งก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูกันว่าเราเจอกับอะไร วิสไตล์ฮอกเหมือนกันเลยเอาละดีเลยดีเลยจะได้วัดกันเน้นๆจัดไป มาเลย โอ้โหแล้วดูหน้า มาขอหน่อยละกันฮอกเจอกับฮอกครับ อืมมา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  สวยหลบสวยอื้ออื้ออื้อ วิเคาน์เตอร์แรงจริงว่ะสายเนี้ย
Nope.
เคาน์เตอร์แรงจริงโดนไปก่อนเลยหนึ่งยก โหน้องลุกขึ้นมา เรียบร้อยลาก่อนน้องชายพี่ เจอกันที่ทางช้างเผือก นี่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  และ นี่ ที่ขวาซ้ำไปเออตายสวย เฮ้ยรีบอลครับพ่อชนะแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพ่อจะสามารถใช้สไตล์นี้ได้อย่างคล่องแคล่วรีบอลอยู่ไหนครับมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็ว
Nope.
ไอ้ไงห้าวเหรอน้องห้าวเหรอห้าวเหรอต่อยพี่จากด้านหลังอะน้อง พี่หลบแต่พี่เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์ เฮ้ยเดี๋ยวนะรีบอลมันลุมพ่อรีบอล
เฮ้ย
บอลมันลุมพ่อ
เอาด้วยมีคนเอาด้วย
นัวจริงตรงนี้นัวจริง
ดาวไปแล้ว
สวยลูกสวยไอ้นี่คนหัวแดงหัวแดงโอ้โห
อื้อหือหือหือ
นักเลงข้างถนนเหรอ
ห้าวห้าว
บนเวทีไหมน้องบนเวทีไหมเกือบโดนพอลงไปพ่อจัดการเองลูกไอเนี่ย
เขาจะปิดพีพีอะครับพ่อ
ทีมอะไรล่ะ
ทำไมเมื่อกี้นายยังกินอยู่เลยล่ะ
เออเมื่อกี้ยังลุมคนอื่นเลยเอาปะล่ะบนเวทีปะล่ะบนเวทีไหมถาม อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ปากดีมามามา พี วี พี เลยมามามานี่มา come on come on baby ลูกไม่ต้องขึ้นนะครับเดี๋ยวพ่อจัดการมันเองเนี่ยยืนรอเลยยืนรอเลยไอ้หนูเพราะว่าเราเริ่มจะอันธพาลแล้วนะครับ
ก็เขาอันธพาลใส่เราก่อนนะพ่อ
เออเราก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ว่าเรานูบอีกอ่ะดูดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ เออรีบอลเอาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะจัดการสั่งสอนไอ้หมวกแดงนี่เองครับลูกลูกเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยรักลูก นี่หมัดหนึ่งก่อนเลยมาดิหมวกแดง โหหมวกแดงนายก็ไม่ได้เจ๋งหรอกนายก็ไม่ได้เจ๋งหรอกนะ อืมอืมเคาน์เตอร์แรงพี่เคาน์เตอร์แรงน้อง
Nope.
นี่เป็นไงลูกหลบสวยไหมลูกพ่อหลบสวยไหม
อืม
นี่พ่อยอมให้เขาต่อยนะครับเนี่ยเขาจะได้แบบรู้สึกว่า happy กับชีวิต อุ้ยพลาดอันนี้พลาดเองไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะยอมมาเยอะแล้วยอมมาเยอะแล้ว อืมโทษทีนะ อืมอืมอืม อืม
เออ
เดี๋ยว ดูที่มันจะห้าวมากขนาดไหนนี่ยังไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมเฮ้ยเขาบอกว่าพ่อสแปมการหลบก็
เอ้ย
อะไรอะอย่าร้องได้ไหมอย่าร้องได้ไหมต่อยไม่โดนเองเปล่าต่อยไม่โดนเองเปล่า ต่อยไม่โดนเองเปล่านี่ไงต่อยไม่โดนเองเปล่า
มันคือสไตล์พวก
นี่นี่นี่ ทำร้ายลูกพี่ได้ไง โดน อันแน่ยังไงสุดหล่อยังไงยังไง ยังไง
พิมพ์ว่าจีจีเรียบอพิมพ์ว่าจีจี
พิมพ์ไม่เป็นครับเพราะพิมพ์ไม่เป็น
จีจี
Don't cry นะน้อง Don't cry โอเค you know ไปครับลูกสั่งสอนหน่อยว่าโอ้โหแต่พ่อก็เกือบล่วงเหมือนกันนะลูก <laughs> ไปเร็วรีบไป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  <laughs> โอ้โหเป็นไงบ้างครับลูกสไตล์ฮอกที่พ่ออยากได้แล้วพ่อก็ได้แล้วเดี๋ยวรีบอลลองไปสุ่มเอานะครับสนุกไหมครับวันนี้สนุกไหม
วันนี้สนุกมากเลยครับ
โอ้โหสนุกเลยเนาะแล้วก็ได้ซัดกับฝรั่งเมื่อกี้ด้วยนี่มันยังด่าพ่อไม่หยุดเลยเนี่ย มันบอกว่า Hog player spam dodge <laughs>
<laughs>
โอ้โหอย่าร้องได้ไหมอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมมันจริงแบบนี้มันจริงต้องแวะมาเล่นบ่อยๆแล้วเดี๋ยวให้น้องรีบอลบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ
อื้อหือเป็นไงล่ะออดอ้อนออดอ้อนเอาเป็นว่าเจอกันครับผมไปลูกต่อยกันดีกว่าไปหรือว่าไม่กล้าเดี๋ยวนะคือจะเอาตรงนี้เหรอครับได้นะได้นะไม่ติดนะก็มาดีครับก็มาดีครับต่อยมาสิครับต่อยมาสิครับอันแน่ อัน โอ้ยโอ้ยเบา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 ลูกเบาเบาโอ้โหเกือบล่วง